เอาแล้ว โอ้โห ยวบ อุ้ย ไม่เสียงงั้นนะ อุ้ยอากาศเย็นมาก ดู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 หมอกทุกคน จะว่าเรา เบอร์ก็ไม่ได้นะ จริงๆมันมันหมอกมันจริงจังมาก
มันจะไล่ขวิดเราไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ไม่เรามาดี เอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องกลัว นี่ก็เป็นหมู่บ้านโลโค
อีกสิบห้าโลมาได้ครึ่งทางแล้ว
มาได้ครึ่งทางแล้วทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตท.เลี่ยงเมืองกำแพงเพชรนะคะ อีก สี่สิบ กิโลก็จะถึง อุทยานคลองวังเจ้า แล้วก็อีก สามสิบ กิโลก็จะถึงน้ำตกเต่าดำ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า กิโลค่ะ ตอนนี้ก็ตีห้าแล้ว
อะไรใช้เวลาอะไรเดินทาง
ใช้เวลาการเดินทาง
ประมาณห้ากิโลอะไร
เออ ห้าชั่วโมง อืม ง่วงนอนไง ไปกันเลย ว่าจะไม่ทัน เหรอวะ
ไม่ชัดมากๆเลย คลองวังเจ้า อืม อืม
ถึงแล้วค่ะทุกคน หนูมา เอ่อ กางเต็นท์นะคะ ที่ต่อกางเต็นท์น้ำตกเต่าดำ
อ๋อ มากี่คนครับ
มาสองคนค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาท อ๋อ คือที่น้ำตกไม่มี ไม่มีคนกางเลยเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
วันนี้เนี่ยเยอะครับ
วันนี้จะเยอะใช่ไหม
แน่นเลยครับ
พอถึงเช้าไปเราจะเข้าไปที่น้ำตกเต่าดำเลยไม่ได้ เพราะว่า ทางค่อนข้างที่จะ อันตราย เราต้องไปพัก กันที่อุทยานคลองวังเจ้าก่อนนะคะ จากจุดลงทะเบียนก็ แปดร้อย เมตรเลี้ยวซ้าย แต่ว่าเรายังไม่เจอเลย นี่หกโมงแล้วนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ ยังไม่ขึ้นเลย อ๋อ นี่ไง เขาน่าจะให้ เออ ตรงนี้แหละ ถึงแล้ว ถึงอุทยานแล้ว เดี๋ยวลงไปยืดเส้นยืดสายกันก่อนละกัน โอ้ยมืดเลย ส่วนมากเขาจะกางอุทยานแล้วก็ไปเที่ยวที่น้ำตกใช่ไหมคะ
อันนี้ ครับ
อ๋อ
คือส่วนมากนี้ถ้าเกิดอย่างอย่างมาเช้าเงี้ยขึ้นน้ำตกเขาก็ ส่วนมากวันนี้เขาจะไปวันนี้กันวันเสาร์เนี่ยนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สิบ
เต็นท์เช่านี่หลังเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยยี่สิบห้าครับพี่ เป็น
พร้อม พร้อมเครื่องนอน
เครื่องนอนชุดละหกสิบบาท
อ๋อ โอ้ พอดีเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานคลองวังเจ้านะคะทุกคน ฟ้ายังไม่เปิดเลย เปิดหรือยังพี่ศูนย์อาหาร เปิดแล้วนะ เราจะไปกินข้าวก่อน เพราะว่า เรายังไปที่น้ำตกเต่าดำไม่ได้นะคะ เพราะว่า เรามองไม่เห็นทาง แล้วก็ทางก็จะเป็นแบบทาง พี่ พี่เขาบอกว่าเป็นทางล่องลึก สามสิบกิโลก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงได้ มี
ข้าวผัด
ข้าวเอามาเช้าเลยข้าวผัดเช้าได้เลยใช่ไหม <laughs> โอ้โห
ได้เลยเพราะว่า
เปิดเช้าเลยนะคะเนี่ย
ใช่
พ่อเอาอะไรอ่ะ
เผ็ดไม่ค่อยได้ก็
โอ้ ที่อุทยานนี้มีครบเลยนะคะ จะว่าจะไปตรงน้ำตกเต่าดำอะค่ะ
เต่าดำเคยไปไหม
ไม่เคยเลยครั้งแรกเลยค่ะที่มา
อันนี้จะไปกางเต็นท์หรือไปเที่ยว
ไปกางเต็นท์ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราได้สั่งกับข้าวแล้วนะคะ ได้ข้าวผัดหมูสองจาน เดี๋ยวต้องเพิ่มพลังก่อนก่อนที่เราจะไปปีนเขาขึ้นไปดูน้ำตกเต่าดำกัน ค่ะทุกคนอิ่มท้องแล้วก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ เราไปเจอกันที่น้ำตกเต่าดำเลย ไปกันเลย ไปค่ะทุกคนพร้อมออกเดินทางแล้ว มุ่งหน้าสู่น้ำตกเต่าดำ
เปลือกน้ำมัน
เข้าสู่โหมด ลุย อเวนเจอร์ออฟโรด ขับสองมาได้แต่ว่ารถเก๋งเจ้าหน้าที่ไม่ให้ผ่านเลยนะ ใครที่แบบว่า จะมารถเก๋งก็คือ no ไม่ผ่าน
มันต้องการอะไร
ใช้สัญญาณแตร
บ้านโล
โอ้ยออกจากอุทยานเป็นทางขึ้นเขาเด้อทุกคน
ก็
วิวดีแหละ แต่ว่า ทางค่อนข้างจะแคบ น่าจะหลบกันยากอะค่ะ โอ้ ข้างหน้าเหมือนถนนหมายเลขสามเลย ถนนหมายเลขสามจังหวัดน่าน แต่เป็นตัว เอส นะเนี่ย ไม่ใช่เลขสามเป็นตัว เอส
เป็น
จะเป็นทาง
สะพาน
สะพานไม้ สะพานไม้จะเป็นจุดแรกที่เป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยน สภาพถนน
ไม่
เฮ้ย โอ้ มันลง พ้นไหมพ้นไหม อู้ก็จะอู้หลบลำบากหลบลำบากเด้อ ขับขี่ต้อง ต้องมีสติ สติสมาธิสัมปชัญญะเด้อ ค่อยไป แล้วก็มีรถออกมาเรื่อยๆนะ
อืม ชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาขนผักเอามาขายก็จะเป็นชาวกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะที่เราจะไปก็จะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยง หมู่บ้านอะไรนะคะ อะไรนะ
เราโคะ
โดโคะหมู่บ้านโละโคะ
โละ
ผ่านต้องไปน้ำตกเต่าดำต้องผ่านหมู่บ้านกะเหรี่ยงโละโคะนะคะ ก็ ชาวบ้านก็จะปลูกผักขาย เขาก็จะสัญจรอยู่เรื่อยๆ เอาแล้ว เข้าสู่ทางอเวนเจอร์แล้วนะทุกคนทางดิ่นเด้อพี่น้อง ไปก็ได้นะ ค่อยไต่ไป นั่นคือหมอกนะคะ ดูข้างหน้าเรานั่นคือหมอกนะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็นเหมือนแม่หมูหรือเปล่า เจ็ดโมงเช้า บรรยากาศสดชื่น เป็นทาง เป็นร่องอ่ะแล้วแล้วอย่างนี้เราจะ หลบกันยังไงอ่ะ โอ้หมอก สะพานข้ามเขาโอ้ย ยวบ
อุ้ย
อุ้ย ไม่เสียงงั้นนะ โอ้ โอ้ยมีมี ระวังนะคะ
จอดถ่ายรูปเหรอ
ระวังนะมีเพื่อนสวนไม้เพื่อนไปก่อน พอนิวเหมือนกันเลย โอ้ยหมอก เฮ้ยมองไม่เห็นอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ ดอกกระโดนไหมสาว
ไหน
เนี่ย
โอ้โห ทุกคน
ขึ้นกระโดนอีกแล้ว
ระหว่างทาง เสน่ห์ระหว่างทางนะคะดู อุ้ยหมอกปกคลุมไปหมดอีกแล้ว
ข้างนอก
นะจ๊ะ
สิบหกองศาเขาบอก
สิบหกองศาเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห สวยงามมาก เอาแล
ว้าว้
ว
ว้าว <laughs>
นกเอี้ยงไปเลี้ยงควายเฒ่า
นกกระเรียนนกกระยาง
นกกระเรียงเหรอ นกกระยางเลี้ยงควาย อุ้ยอากาศเย็นมาก ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบยังไง หลบยังไงก่อน หลบก่อน หลบก่อน หลบให้เขามาก่อน หลบให้เขามาก่อน อ๋อ รถของชาวบ้านนะคะ น่าจะได้อยู่ ดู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 หมอกทุกคน จะว่าเราเบอร์ก็ไม่ได้นะ จริงๆ มันมันหมอกมันจริงจัง
จะไล่ขวิดเราไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ไม่เรามาดี เอา โอ้หญ้าสวยเราเป็น
เขากำลังปรับทำถนนใหม่นะทุกคนนะ ดูถนน
ไปทางดั้งเดิมมันจะเป็นอย่างนี้
แต่เขาก็ทำมา ทำมาเยอะอยู่นะ ทำมาไว้เยอะอยู่ โอ้โห ตกล่องแล้วมั้งนี่ ดูทรง
อืม
โอ้ หมอกคือแบบว่า เฮ้ย เฮ้ย มีรถตามมา จะหลบกันไงล่ะที่นี่
อืม
ได้ไหม
อืม
เอาเขาเห็นเราไหมน่ะตัวเอง
อืมได้อยู่ได้อยู่
เขาขี่เร็วจังอะ
เขาขับสี่แล้วเขาง่าย
ป๊าดแล้วก็ขับ แล้วก็เสียวสั้นเลยวะ
สะพานนี้อ่ะ
เสียงรถทำไมน่ากลัวจัง เฮ้ย โอ้สะพาน สะพานสวยนะ แล้วเราจะไปทางไหนอะ
นี่ไงทางไปน้ำตกเต่าดำ
อันนี้หมู่บ้าน
อุทยานแห่งชาติ
นี่หมู่บ้านกะเหรี่ยง อะไรนะ ปากกาละโยเหรอ
เกิดเยอะ
ปากกาเกโย
กากยอ
นี่ก็เป็นหมู่บ้านโลโค
อีกสิบห้าโลมาได้ครึ่งทางแล้ว
มาได้ครึ่งทางแล้วทุกคน น้ำตกเต่าดำอีก เท่าไหร่
สิบห้ากิโล
สิบห้ากิโล ไป กันต่อ
ครึ่งทาง
ถ่ายทิ้งไว้ อุ้ยเบาๆเบาๆหลุมใหญ่มาก
ไหนคลองนะไหนคลอง
นี่คือหมู่บ้านอะไรเหรอ
บ้านป่าหมาก
หืม อยู่ประจวบหรือนี่ อืม
บ้านป่าหมากตำบลโกสัมพีอำเภออะไร
จริงด้วย บ้านประมาณ ตำบลสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร หมู่บ้านเขา
เขาก็ไม่ได้ใช้ขับสี่นะขับสองก็เยอะอยู่
รถรถรถ มามามา
น้ำตกเต่าดำ
นี่น้ำตกเต่าดำสิบห้ากิโลไปทางนี้
จริงเหรอ ทำไมทางไปน้ำตกเป็นแบบนี้ล่ะครับ
โอ้ยตายแล้ว ทุกคน สิบห้ากิโลแรกก็ยัง เกร็งกันแบบว่า
สิบห้าโลแรก
สิบห้าโลหลังนี่แบบว่า สุดไปอีกนะจ๊ะ ทีนี้จะหลบกันยังไงเนี่ย โอ้ย เก่งจะปวดแขนปวดขาหมดแล้วอากาศก็หนาว
ตกลงไป
ขึ้นยังไงก่อน มีรถมีรถ รถรถจอดจอดสิเอารถจะหลบเหรอ
รอรถหลบ รอได้ที่หลบพอดี
จะอ๋อจะไม่ช่วยจอดล่ะ
ไม่ได้เข้าไป
หลบแต่ไม่จอดนะคืออะไรเขาก็หลบเราเหมือนกัน คุณคร
ที่จะไปัยังไง
บ
ข้างหน้า
ใช่ภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอก อันสวยงาม ระหว่างทางนี่ หลายอารมณ์มากระหว่างทาง โอ้ย เสียง โอ้ยล่องลึกล่องลึก โอ้ ล่องลึก
มองไม่เห็นแล้ว
ต้องเล็งดีๆนะ
เหมือน เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
เหมือนเข้าไปหมู่บ้านปงเปียงอะไรเงี้ย
ฟังฟัง
หมู่บ้านปางปงเปียงอะไรนะ ต้องรีบตามเขาหรอกทิ้งระยะห่างกันไปเยอะๆดีแล้ว เฮ้ยเขากลับเขากลับ
เอ้า
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เธอเข้านี่ดิ ทำไมรถคันนี้ถอยกลับบ่อยจังอะ
อ๋อ
แล้วเราต้องถอยไหม
เดี๋ยวเราเข้านี่แล้วนะ
ขอเข้าห้องน้ำก็ได้ไหมล่ะ จังเลย
สายหน่อย
โอ้สาวน้องกะเหลี่ยงน้อยเลยเด็กน้อยไปโรงเรียนหรือเปล่า สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเขาไม่พูดด้วย
เนี่ย ของสายมาเนี่ย
โอ้มีตัวเล็กด้วยวะ หมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่อยู่นะ
อืม
เข้าไปจอดอ่ะโอ้หลุม
สร้างเลยวะ อ่าสแกนกูเนี่ย น้ำตกเต่าดำ
สามกิโลสุดท้าย
เป็น
ไม่ก็ไม่เสียบ
เป็นสามกิโลที่สุดยอดมาก
น่าจะไม่มีใครสวนมาแล้วมั้ง
อืม
ว้าว สามกิโลสุดท้ายบรรยากาศดีค่ะ
เธอยืด โอ้มัน แสงมันตกกระทบเนาะ
อืม ถึงแล้วว่าหาจังหวะเลย
สวยอ่ะ
โอ้ยถึงแล้วทุกคน ลานกางเต็นท์ของเรา ระยะทางสามร้อยเมตรก็จริงนะคะ แต่ว่าสามร้อยเมตรแบบเนี้ย <laughs>